ด้วย เอา แล้วแถบนี้ใครนั่งเลย อ๋อฐานิสโลมาด้วย รุ่นก่อนมาด้วย นี่ก็ มีอะไรคุยกัน มาในรูปคำถามก็ได้แต่ท่านมีคำถาม
อยากเรียนถามพระเดชพระคุณเจ้าคุณอาจารย์เพราะว่าช่วงก่อนที่พวกกระผมจะบวชเนี่ยครับ มีรายการทีวีเอา ผู้บางคนที่กล่าวว่าตัวเองมีประสบการณ์ประสบอุบัติเหตุแล้วก็บอกว่าตายแล้วก็ฟื้นขึ้น มาออกแล้วเขาก็เล่าว่า พอเขาประสบอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ยเขาก็ออกไปมียมบาลมารับตัวเขาไป เมืองนรกในรูปของอธิสมานกาย แล้วก็ พวกผมก็กังวลว่าเรื่องที่เขาเล่าหลายๆเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะไม่ตรงกับพระไตรปิฎกแล้วก็เลยคิดว่าต่อไปเนี่ยถ้าเกิดเรื่องพวกนี้มันกลายเป็นเรื่องที่ คนในสังคมพูดถึงกันเยอะแล้วจะทำให้เกิดความเข้าใจที่แบบฟั่นเฟือไปยกตัวอย่างเช่นเขาพูดทำนองว่าเมื่อตายไปแล้วเนี่ยพอ สิ่งที่เคยตักบาตรไว้ก็จะมาปรากฏเพราะฉะนั้นถ้าไม่เคยตักบาตรอะไรไว้ก็จะไม่ได้อย่างนั้นหรือเคยตักบาตรอะไรไว้ก็จะได้อย่างนั้นก็เลยกลัวว่าต่อไปคนเนี่ยก็จะมีความเข้าใจผิดเรื่องการใส่บาตรแล้วก็หรือยิ่งไปกว่านั้นก็จะทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่านรกกับสวรรค์ระบบกรรมระบบ เรื่องกรรมตามทันหรือว่าระบบพวกนี้กลายเป็นเรื่องที่ มีข้อบกพร่องมีข้อผิดพลาดได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าบางคนอาจจะคิดเกินเลยไปถึงขนาดที่ว่า ทำกรรมเล็กน้อยไม่เป็นไรหรอก ตัวยมบาลอาจจะมีข้อผิดพลาดแล้วก็ไม่ได้จดบันทึกเรื่องพวกนี้ไว้ก็ได้แล้วก็ไม่ต้องไปกลัวบาปกลัวกรรมหรือว่าเกิดความเข้าใจผิดในการทำบุญกลายเป็นว่าต่อไปนี้อยากจะได้อะไรเมื่อเสียชีวิตไปแล้วก็ต้องทำบุญด้วยสิ่งนั้นซึ่งน่าจะเป็นความเข้าใจที่ผิดแล้วสื่อพวกนี้อยู่ในทีวีอยู่ในหนังสือทำให้มีความเข้าใจผิดในวงกว้างได้ก็เลยอยากเรียนถามพระเดชพระคุณเจ้าคุณอาจารย์ว่า เรื่องเหล่านี้ที่ว่าตายแล้วฟื้นขึ้นมาเป็นความผิดพลาดว่านรกมารับตัวผิดอะไรเนี่ยมีจริงหรือไม่แล้วก็นรกสวรรค์เนี่ยมีการผิดพลาดในการที่จดกรรมหรือว่าการกระทำของบุคคลได้หรือเปล่าแล้วก็ มันมีผลกระทบทางเรื่องพวกนี้ต่อสังคมในวงกว้างแล้วมันจะมีผลทางลบทางบวกยังไงครับ
ก็โมทนาคำถามก็ดีแล้วถามกันไว้ หนึ่งก็คือเขาไม่ได้ตายจริง คือยังไม่ตายอ่ะจวนจะตาย อันนี้ก็ สำคัญผิด นึกว่าตัวตายไปแล้ว ทีนี้ ในเมื่อเข้าสู่ภาวะอย่างนั้น จิตมันก็ยังมีการปรุงแต่งอยู่ เมื่อการปรุงแต่งปรุงแต่งยังไงปรุงแต่งมันก็ปรุงแต่งตามสัญญา ความจดจำความรู้อะไรต่างๆที่ตัวมีอยู่ เรื่องราวที่เล่ากันมาฟังกันมาเหล่านี้มันก็เก็บไว้ เวลาจะปรุงแต่ง อย่างเราฝันเนี่ยมันก็อาศัยข้อมูล เรื่องราวที่เรามีก็ไปปรุงแต่งขึ้นเป็นเรื่องบางทีก็เรื่องก็วิจิตรพิสดารมาก อันนี้ก็เรื่องเก่าๆเล่ากันมาเรื่อยแหละนะ มันก็มีตั้งแต่อย่างในพุทธกาลก็มีเรื่องของศาสนาพราหมณ์มีเรื่องของลัทธิอะไรต่างๆนี่คนทั่วไปก็ได้ยินได้ฟัง ก็จดจำไว้ บางทีก็จำไม่แม่นด้วยนะ แต่รวมแล้วก็คือว่าสิ่งเหล่านี้เวลาจิตมันไปอยู่ในภาวะที่ มันไม่มีความรู้ตัว เต็มตื่น มันก็ปรุงแต่งของมันไปเหมือนกับเราก็หลับนี่แหละเราก็ปรุงแต่งไปต่างๆเยอะแยะ มันก็คล้ายๆเป็นจริง เมื่อตื่นขึ้นมาก็เอามาเล่ากันเหมือนอย่างเมื่อ อาจจะถึง10 ปีแล้วมั้งคนหนึ่งก็ว่าตายอย่างนี้แหละแล้วก็ฟื้นขึ้นมาก็ว่าไม่ได้ถวายน้ำอะไร ตอนนั้นก็เลยเอามาเล่ากัน คนก็กลัวตายไปแล้วจะขาดน้ำก็เลยตักบาตรพระก็ใส่น้ำเป็นขวดๆพระก็ลำบากไปตามๆกันเพราะน้ำเนี่ยมันไม่ใช่เบานะ ใช่ไหมน่า เลยพระลำบากตอนนั้น ก็ตื่นกันไปแล้วก็ว่ากันไปตั้งนานเนเท่าไหร่ ยาวนานพอสมควรไม่ทราบเดี๋ยวนี้ยังเหลืออิทธิพลอยู่หรือเปล่ายังอยู่เห็นไหมเนี่ย
ยังมีตักบาตรด้วยน้ำอยู่ครับวันนั้นมีโยมตักบาตรมาแล้วลูกศิษย์วัดก็เอาน้ำถุงน้ำเนี่ยออกจากบาตรผมแล้วก็
อ๋อ ครับ
ทำแตกต่อหน้าโยมเปียกทั้งพระทั้งโยมเลยครับ
ครับ ครับ อันนี้มันขึ้นแต่ความยึดถือด้วยมันมีเอาละเอาที่หนึ่งก่อนก็คือหลัก ที่ว่ายังไม่ได้ตายจริง สองก็คือว่าเมื่ออยู่ในภาวะอย่างนั้นที่ไม่ตายจริงเนี่ยจิตมันยังมีความสามารถปรุงแต่งอยู่ มันก็ปรุงแต่งไปปรุงแต่งยังไงก็ปรุงแต่งตามสัญญา สิ่งที่ได้สดับฟังหรือเข้าใจหรือเคยคิดเคยอะไรรู้มานะแล้วก็เอามาปรุงเป็นเรื่อง เมื่อเป็นเรื่องมันก็อาจจะคล้ายกับทำนองเดิมแล้วอาจจะมี ประหลาดพิสดารยิ่งไปกว่านั้น เมื่อมาเล่ามันก็ คนเมื่อ ตัวไม่ได้รู้ได้เห็นแล้วไม่มีหลักก็เชื่อไปตามนะ ก็เราไปอ่านไอ้พวก หนังสือโบราณก็จะมีพวกความเชื่อแบบนี้ ซึ่งก็กลายไปว่าอ้าวมันเชื่อมันแบบว่าตายไปหรือว่าอยู่ในภาวะคล้ายตาย แล้วก็มาเล่า มันก็ไม่ถึงกับเหมือนกัน นะ ก็แล้วแต่พื้นฐาน มันก็มีส่วนที่ ว่าเราจะเห็นแม้แต่ในพระไตรปิฎก ท่านก็เอามาบันทึกไว้อย่างในเทวทูตสูตร นะก็พูดถึงเรื่องว่าคนตายไปแล้วเนี่ย ก็ไปพบยมบาลยมบาลก็ถาม อันนี้ก็หมายความว่าลัทธิยมบาลนี้ก็มีมาก่อนพุทธศาสนา แต่ว่าทีนี้ท่านดึงเข้ามาสู่หลักพุทธศาสนา ก็ยมบาลก็ถามว่าเนี่ยท่านเนี่ย เมื่ออยู่ในโลกยังมีชีวิตอยู่ เคยเห็นเทวทูตที่หนึ่งที่สองที่สามอะไรนี่ไหมนะ ก็คือเห็นคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตาย คนถูกลงทัณฑกรรมกรอะไรพวกนี้ ก็ว่าเห็นแล้วก็ได้คิดอะไรไหมคิดว่างั้นอย่างงี้ก็ไม่ได้คิดหรืออะไรอย่างงี้นะแล้วก็เลยทำกรรมชั่วอะไรแล้วก็ เหมือนกับโยมบาลก็ว่าไปตามที่เขา ได้มีความสำนึกหรือไม่สำนึกอะไรนะ ก็เลยก็เป็นเรื่องที่ว่า นำเอาคติเก่าๆมาผสมกับชักนำให้เข้าสู่ในทางของพุทธศาสนาให้มันเป็นเรื่องที่ได้สาระ อันนี้ว่า เราก็ดูเอาตามหลักของ ตัวหลักของพุทธศาสนาก็คือว่า เมื่อตาย ก็ ถ้าว่าถึงตามที่อภิธรรมเนี่ยได้ สอนมาก็จะวางเป็นหลัก คนที่จะตายก็จะมี จิตมันก็จะเข้าสู่ ภาวะ ที่เป็นพื้นของมัน ภาวะที่เป็นพื้นก็คือภวังคจิต จิตที่เรารับรู้ ดำเนินภารกิจต่างๆเนี่ยเขาเรียกวิถีจิต จิตที่ขึ้นสู่วิถีวิถีก็คือเนี่ยที่ออกมาสู่การรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมีการรับรู้ที่รู้ตัวเนี่ย เรียกว่าวิถีจิตจิตขึ้นสู่วิถี ทีนี้เมื่อจิตไม่ขึ้นสู่วิถีอย่างเวลาหลับ จิตมันก็อยู่ในภาวะที่ มีการเกิดดับสืบต่อเป็นกระแสอยู่แต่ไม่อยู่ใน วิถีมันก็เป็นภวังค์ จิตที่เป็นภวังค์เนี่ยท่านก็แปลว่าจิตที่เป็นองค์แห่งภพ มันก็ ไปของมันอยู่อย่างเงี้ยแล้วจิตของเราก็จะขึ้นมาสู่วิถี แล้วก็ลงไปอยู่ในภวังค์ ก็สืบต่อกันไปตลอดชาติภพ นี่ตอนจะตายเนี่ยท่านก็จะพูดถึงเรื่องว่าคนใกล้จะตายนี่ จิตมันจะมี และขั้นตอนของการไปสู่ความตาย ตอนหนึ่งมันจะมี กรรมนิมิตนะก็คือภาพของกรรมหรือการกระทำของตัวเอง ในอดีตเนี่ย ว่าคนที่จะตาย เหมือนกับฉายภาพยนตร์ย้อนหลังหมดทั้งชีวิต ว่าตัวได้ทำอะไรต่ออะไรมามันจะปรากฏกับตัวเอง อย่างรวดเร็วมา จิตมันบันทึกเก็บไปหมด แล้วมา เป็นคัดแยกเป็นกรรมนิมิตคือนิมิตหรือภาพของกรรมการกระทำของตน ในอดีต เมื่อกรรมนิมิตจบแล้วก็จะเป็นคตินิมิตนิมิตก็เป็นนิมิตก็คือภาพที่เป็นตัวแทนหรือเป็นสื่อ เป็นเครื่องหมายของคติคติที่จะไปเกิด ว่า จะเป็นภาพเนื้อจิตอยู่ในภาวะดีงามได้ทำกรรมดีมาก็ เห็นเป็นภาพที่ดีงามเช่นเป็นสวนสวรรค์เป็นที่รื่นรมเป็นที่อะไรก็แล้วแต่ ที่ดีงามน่าชื่นใจ นี่ถ้าหากว่าเป็นกรรมที่ไม่ดีก็ออกมาเป็นคตินิมิตที่น่ากลัวเป็นไฟไหม้เป็นอะไรต่ออะไร แล้วก็ต่อจากนั้นก็จึงจะดับ แล้วก็ตายไปก็ไปตามคติ แต่ที่ก็คือสนองหรือสอดคล้องกับภาวะจิตของตนเอง หรือสภาพจิตของตน ก็คือสภาพจิตนั้นมันถูกปรุงแต่งด้วยกรรมก็เป็นธรรมดาก็กรรมก็ตั้งแต่ความคิดของเรา จิตความคิดความเศร้าหมองก็มาจากประมวลจากการกระทำทั้งกายวาจาใจทั้งหมด นี่ตอนนั้นถ้าเรา มีสติเราอาจจะเอาจิตไปกำหนดจับเอาสิ่งที่ดีงามมาไว้กัน จิตของเราไอ้ตัว สิ่งที่ไม่ดีอยู่ในความทรงจำมันก็เข้ามาไม่ได้ ก็อยู่กับสิ่งที่ดี ก็กลายเป็นว่าไอ้ตอนที่จะตายนั้นเป็นกรรมที่ดีไปเป็นมโนกรรมที่ดีเป็นบุญเป็นกุศล จิตก็ผ่องใส เนี่ยมันก็กลายเป็นได้นิมิตที่ดี ก็ไปดีได้เพราะนั้นตอนจวนจะตายเนี่ยก็ถือเป็นสำคัญที่ว่า อยู่ที่ว่าจิตจะเป็นยังไง ก็พยายามกันมาแต่โบราณก็ถือตามหลักคำสอนที่ว่าเนี่ยก็คือพยายามจะให้คนที่จะตาย ได้มีสภาพจิตที่ดีที่สุด ญาติมิตรผู้หวังดีก็จึงพยายามกันนักที่ว่า มาช่วยเพราะว่าคนที่จะตายเองเนี่ยจิตก็ว้าวุ่นมันก็มี หรือเมื่องั้นก็เคว้งคว้างเลื่อนลอย บางทีจับพลัดจับผลูก็ไปเอาอารมณ์หรือว่าความทรงจำเรื่องราวที่ไม่ดีขึ้นมา แม้แต่คนที่ทำกรรมดีอยู่เสมอแต่เกิดไปมีอะไรค้างใจอยู่นิดหน่อย ตอนนั้นเกิดไปนึกอันนั้นขึ้นมาก็จิตไปในภาวะเศร้าหมอง เพราะฉะนั้น ยังไงก็ตามรวมแล้วก็คือพยายามให้ตอนที่จะดับเนี่ยให้อยู่ในภาวะจิตที่ดีที่สุด ให้จิตมันผ่องใสมีสติ เพราะนั้นญาติมิตรเช่นลูกหลานถ้าเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย จะดับก็ลูกหลานก็เข้ามาช่วยนะเพื่อจะให้คติให้ตัวความระลึกที่ดีมา ก็แทนที่จะปล่อยเรื่อยเปื่อยไปท่านอาจจะไปจับเอาอารมณ์ที่ไม่ดีเข้ามาก็ มาช่วยพูดนะเช่นว่า คุณปู่หรือคุณย่าเมื่อปีนั้นเราไปทำบุญด้วยกันที่นั่นแหมคุณปู่ดีใจสบายใจมีความสุขเลยให้ท่านนึกไปถึงไอ้สิ่งที่มันดีๆ พอทวนความจำอารมณ์หรือคติสิ่งนั้นมัน เป็น กรรมดีกุศลที่มันมีความแรงใช่ไหมมันก็จับจิตได้ดีจิตก็อยู่กับนั้น พอจิตอยู่กับสิ่งนั้นก็อยู่กับสิ่งที่ดีหรือว่าไงก็เป็นกลางๆที่ว่าไม่นึกไม่ออกว่าไปทำอะไรที่มันชัดก็เอานึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอย่างที่เขาบอกว่า ให้นึกถึงพระอรหังอย่างที่แต่ก่อนว่าหรือพุทโธหรืออะไรก็แล้วแต่นึกถึงพระรัตนตรัย รวมแล้วก็ให้นึกกับสิ่งที่ดีๆหรือแม้แต่ที่ว่าบางทีก็มีเวลายาวๆก็ให้ฟังสวดมนต์บ้างอะไรบ้างคือรวมแล้วก็ให้จิตอยู่กับ สิ่งที่ดีงาม ยิ่งเฉพาะเวลาใกล้ๆแม้ท่านจะเหมือนกับไม่รู้สึกตัวแต่ที่จริงเราไม่รู้หรอกบางทีคนจะตายก็ยัง บางทีรับรู้ได้แต่แสดงออกไม่ได้อะไรเงี้ยนะ ก็เลยว่า ให้ได้ยินสิ่งที่ดีเช่นนำจิตนั่นเองให้จิตไปยึดหน่วงสิ่งที่ดีไว้ ก็จิตก็เบิกบานผ่องใสได้ก็เป็นคติที่ดีแล้วก็ดับไปว่าตายก็ถ้าตายจริงก็ตายจริงๆก็ดับไปเลยไม่ใช่ว่ามาฟื้นกันอีกนะ ก็ไปก็เรื่องก็เป็นอย่างที่ว่าบางทีมันเป็นไปได้ที่ว่ามันยังไม่ดับจริงมันก็อาจจะกลับมาตื่นขึ้นมาใหม่ ท่านสงสัยอะไร
พระเดชพระคุณพอพูดถึงเรื่องจิตสุดท้ายก่อนที่จะเสียชีวิตที่จะตายเนี่ยนะครับ ก็เลยสงสัยว่าถ้าอย่างคนที่ไม่นับถือศาสนาพุทธนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นคนนับถือศาสนาคริสต์
ครับ
แต่ว่าเขามีศรัทธาที่แรงกล้าว่าเขามีความเชื่ออย่างแน่นอนว่าพระเจ้าจะต้องมารับเขาไป
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยจิตเขาจะอยู่อย่างเงี้ยฮะตลอดเวลาแล้วอย่างนั้นก็คือหมายความว่าเขาก็มีโอกาสที่จะไป
ครับ
จุติในที่ดีๆด้วยหรือเปล่าถ้าพูดถึงคนที่มีศรัทธาเป็นตัวนำ
ก็คือ ครับของเราถือตามธรรมชาติเป็นธรรมชาติเมื่อเขาจิตดีเขาก็ไปดีได้ นะ เป็นแต่เพียงว่า จิตเนี่ยมันอาจจะไปยึดเหมือนอย่างกับพวกที่ถือพระพรหมกันนะ พวกที่นับถือได้ฌานสมาบัติเนี่ย ทั้งที่ความเห็นเขาอาจจะไม่ถูกใช่ไหม คือเขาก็นึกว่าพระพรหมเป็นผู้สร้างโลกอะไร อยู่ตลอด ไม่มีเกิดมีดับไม่มีจุดตั้งต้น อยู่ตลอดไป แต่นี้เขาก็บำเพ็ญฌาน อย่างพวกโยคีฤาษีเนี่ยได้ฌานสมาบัติ แต่นึกว่าโอ้นี่เขาถึงจุดหมายของศาสนาแล้วนะได้เข้าถึงพรหมเขาเรียกว่า ได้ เข้าไปรวมกับพระพรหมเลย ก็คือหมายความว่าจิตเขารู้สึกเหมือนกับว่าเนี่ยเขา ถูกดูดกลืนเข้าไปอยู่ในพระพรหม หรือในจักรวาลเนี่ยคำสอนศาสนาบางศาสนาจะเป็นไปลักษณะนี้เคยได้ยินไหม นะเขาจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันดูดดื่มดำเข้าไปแล้วก็เข้าไปรวมกลมกลืนเข้าไปเลยเนี่ย นี่ก็คือถือในทางพระศาสนาก็ทางพุทธศาสนาบอกไม่ถูกหรอกเขาก็เข้าใจเอางั้นแต่มันเป็นความดื่มด่ำทั้งจิต ก็คือภาวะที่เขาได้ฌานสมาบัติ นี่เขาตายไปก็เขาก็ไม่พ้นจากภพเขาก็ไปเกิดเป็นพรหมอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็ว่าไปตามตัว เหตุปัจจัย คือว่าไปตามเหตุปัจจัยจะยังไงก็ตาม ก็เป็นเรื่องของข้อเท็จจริงตามธรรมชาติ ไม่ใช่ เรื่องที่ว่าจะเป็นพุทธหรือไม่เป็นพุทธทำกรรมดีกรรมชั่วก็ไปอ่านว่าไม่ขึ้นต่อว่าจะนับถืออะไรแต่ว่าไอ้ตัวความนับถือเป็นทิฏฐิมันก็เป็นกรรมอย่างหนึ่งนะ ถ้าหากว่าเชื่อผิดมันก็เป็นกรรมเหมือนกันนะ เอาละแต่ว่ามันจะมีความหมายมีผลเป็นระดับระดับ ท่านปัญญาวิมโลว่าไง
แล้วอย่าง คนที่ตายด้วยอุบัติเหตุอย่างเงี้ยครับ จิตเขาก็แบบเหมือนไม่รู้ตัวอย่างนี้หรือเปล่าครับเขาก็แล้วเราจะมีวิธียังไงที่แบบ
นั่นแหละคนได้ว่า
จะให้เขาไปแบบ ให้สบาย
คือต้องนึกอย่างนี้นะไอ้ตอนนั้นน่ะเราไม่มีโอกาสไปร่วมอะไรใช่ไหมมันไม่รู้เรื่องมันไม่มีเวลาแล้ว มันไม่สามารถคาดหมายได้ วิบเดียวแต่ว่าเรามองแบบเรานึกถึงเหตุการณ์ของคนทั่วไป แต่เราไม่ได้รู้ว่าสภาวะจิตมันไม่ใช่อย่างนั้น สภาวะจิตมันเร็วมากนะในเวลานิดเดียวแล้วมันคล้ายๆว่ามันมองเห็นพลึบ ไปเลยเพราะฉะนั้นมันอยู่แม้แต่ว่าจะ จิตดับทันทีเนี่ยนะมันไม่ได้ทันทีสำหรับจิต มันมีเวลาสำหรับจิตที่จะ ได้ ความ นึกคิดที่เป็นนิมิตอะไรต่างๆเหล่านี้ที่ว่ากรรมนิมิต คตินิมิตเนี่ยมาทันแม้แต่คนที่ตายด้วยอุบัติเหตุ นะ
เพราะว่า บางที ผมก็อย่างน้าผมเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ แต่ผมไม่เคยคิดถึงเขานะครับบางที สักพัก จิตมันก็ไปคิดถึงเขาเอง แล้วมันเหมือนแบบ เหมือนวิญญาณนะครับเหมือนว่าเขามาหาอะไรเงี้ยทั้งที่ตัวเองเนี่ย ไม่ได้คิดอะไร คือแบบ นอนก็คือหลับไปแบบปกติคือไม่ได้ฝันไม่ได้นึกไม่ได้มีการนึกอะไรแต่อยู่ดีๆเขาก็เหมือนแบบมาหา อะไรอย่างเงี้ยครับมันหมายความว่าจิตเราเนี่ยไปผูกพันกับเขาหรือว่าจิตเขา มา
ยังผูกพันแล้วก็เขาก็เองก็ผูกพันได้
มาทางเรา
คืออย่างนี้นะมันก็มีคำอธิบายได้หลายอย่างหมายความว่า เอาละตอนตายนี่ก็ว่ากันตอนหนึ่งละตอนตายก็แปลว่าจิตมันก็มีความเร็ว เขารูปธรรมเนี่ยเกิดดับก็รวดเร็วมากอยู่แล้วนะ แล้วท่าน ก็ให้รู้ว่า จิตเนี่ย รูปธรรม ดับขณะหนึ่งเนี่ยจิตมันไปได้17ขณะ อะไรอย่างเงี้ย
เข้าเลยใช่ไหม
มันเร็วกว่ากันมากมาย นี้ เราจะเห็นได้ว่าในเวลาที่คนมาปลุกเราเนี่ย เคยมีคนนะ คนมาเคาะประตูเนี่ย แล้วคนที่หลับจะตื่นขึ้นมาเนี่ย แค่ช่วงที่ได้ยินเสียงนะฝันเป็นเรื่องไปเรื่องหนึ่งเลย
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยเวลามันนิดเดียวเท่านั้นทำไมเขาฝันไปได้ตั้งยาว ความเร็วของจิตเนี่ยมันมากมายใช่ไหม เอาละให้เข้าใจอันนี้ซะก่อนทีนี้ว่านั่นเรื่องตอนตาย ทีนี้ตอนตายเนี่ยอย่างที่ว่าแหละก็แน่ละก็คนที่ตายวุบวับเนี่ย จิตในขณะที่ไหวเนี่ยมันก็ต้องนึกถึงสิ่งที่ตัวกังวลนึกถึงรักนึกถึงอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันยิ่งแรงใหญ่เลยไอ้เรื่องเนี้ยเรื่องที่ตัวห่วงกังวลอะไรต่ออะไร อาจจะมาเรียกว่าเต็มที่เลย ทีนี้จิตมันก็จะไปผูกกับอันนั้น เมื่อผูกอันนั้นแล้วนี่มันก็จะเป็นตัวกำหนดชาติภพอีก นี้ตายไปเป็นอะไร เกิดตายไปเป็นไอ้ที่ห่วงกังวลเนี่ยมันก็ไปเป็นอยู่ในชาติภพที่ว่า ไม่มีโอกาสไปเกิดเป็นอื่นทันก็ไปเกิดเป็นพวกที่เขาเรียกอธิสมานกาย นะเป็นเทพนั่นเองเป็นพวกบางทีก็เป็นเทวดาหรือเป็นแล้วแต่ไม่ดีคือพวกไม่เห็นมันมีหลายอย่างมีเปรตอสุรกายก็มี แล้วเป็นเทพชั้นต่ำก็มีอะไรพวกนี้ นะพวกเทพชั้นต่ำก็ได้หรือเปรตอสุรกาย ทีนี้ พอไปอยู่ในภาวะนี้แล้วไอ้ความห่วงกังวลนี่เป็นภาวะผูกพัน มันก็อาจจะมาแสดงตัวหรืออะไรขึ้นมาใช่ไหม
ก็คือคล้ายๆพอจิตมันตรงกันก็คือจะได้พบกัน <laughs>
อ๋อก็คือหมายความว่าความกังวลความห่วงความระลึกถึงมันมีอยู่ ก็เมื่อเข้าไปอยู่ในชาติภพนั้นแล้วเขาก็ยังนึกถึงอยู่ เนี่ยเหมือนอย่างญาติพระเจ้าพิมพิสารไงนึกออก ที่เป็นเปรตนะ อันนี้เดี๋ยวจะว่าต่อไปนิมนต์ท่านถามก่อน
อย่างนี้ผมเข้าใจถูกไหมครับถ้าเกิดว่าเราทำบุญสม่ำเสมอ แล้วก็ฟังธรรมบรรยายสม่ำเสมอ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นั่งสมาธิแล้วก็ทำสมาธิกรรมฐานเช่นพุทธานุสติกรรมฐานอย่างเงี้ยทำอยู่สม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ตอนที่ใกล้จะตายเนี่ยจิตมันคุ้นชินอยู่กับสิ่งนี้ มันก็จะยึดติดกับสิ่งนี้โดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องให้ญาติมาคอยบอกหรืออะไรก็เป็นไปได้
ก็นั่นแหละถึงได้ให้ทำกรรมที่เรียกว่าชิน กรรมที่ชินถ้าเรียกอาจินกรรมเนี่ยจะมีโอกาสมีพลังมากที่สุด จำที่ทำอยู่เสมอใช่ไหมจิตมันก็เคยของมันอย่างนี้ พอจะทำอะไรมันก็ไปเรื่องนี้ก่อนเลยฉะนั้นจิตอยู่ในภาวะนี้นอกจากว่าจับพลัดจับผลูเกิดแวบไปเรื่องอื่นขึ้นมาก็อีกเรื่องหนึ่งในอันตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญเด่นมาก ท่านเรียกว่าอาจินกรรมกรรมที่ทำอยู่สม่ำเสมอเป็นอาจินน่ะภาษาไทยเราก็เรียกอาจินอยู่แล้วใช่ไหมทำอะไรเป็นอาจินก็คือทำอยู่เรื่อยนะ นิมนต์ครับจะถามเดี๋ยวผมจะบอกอะไรต่อเดี๋ยวผมจะลืมซะอันนิมนต์ก่อนนะ
คือถามนี้ครับถามว่าอย่างพวกคามิคาเซ่ครับที่ว่าเขาเชื่อว่าถ้าเขาตายไปเขาจะไปอยู่กับพระเจ้าหรือว่า ระเบิดพลีชีพพวกของมุสลิมที่ว่าเขาทำไปเพื่อที่ว่าเขาจะได้อยู่กับพระเจ้าขึ้นมาครับเพราะฉะนั้นเวลาเขาตายเขาเริ่มนึกที่ว่าตัวเขาตอนนี้แบบเขาทำเพื่อพระเจ้างั้นจิตเขาต้องดีถูกไหมครับแต่ว่าสิ่งที่เขาทำมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีถูกไหมครับ ฉะนั้นแล้วงั้นเขาจะไปอยู่ไหนครับเพราะในเมื่อท่านเหมือนว่าท่านเจ้าคุณบอกว่า มันจะอยู่ที่จิตถูกไหมแต่ว่าสิ่งที่ทำมันคืออัตวิบากกรรมคือการฆ่าตัวตายมันก็ไม่ใช่สิ่งดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าตามพระไตรปิฎกมันก็น่าจะอยู่ในนรกหรือว่า
ก็มันก็มีโอกาสเพราะว่ามันจิตมันเศร้าหมอง จิตมันเป็นโทสะไม่ใช่ว่าหมายความว่าเขาจะต้องไปเกิดไอ้ที่จุดที่เขายึดอยู่ไม่ใช่หมายความว่าจิตต้องถึงภาวะนั้นเหมือนอย่างคนที่จะไปดูดดื่มด่ำในพระพรหมใช่ไหมเขาบำเพ็ญฌานสมาบัติใช่ไหมมันจิตมันไม่ใช่หมายความว่าไอ้ตัวภาวะพรหมที่เขาจะไปนะมันจริง ไอ้นี่ก็ภาวะเทพเจ้านั้นมันไม่ใช่เป็นตัวกำหนด แต่มันหมายถึงจิตของเขาเองที่อยู่ในภาวะนั้น ทีนี้ภาวะของจิตคนที่ไปเป็นธรรมกามิกาเซ่อะไรพวกนี้นะ หรือว่าอะไรเรียกว่าพวกอัตวินิบาตกรรมเขาเรียกอะไรเนี่ย
ใช่ครับ
ระเบิดพลีชีพ
ระเบิดพลีชีพอะไรพวกนี้นะ พวกนี้จิตมันเศร้าหมองเพราะว่ามันโทสะเป็นต้นใช่ไหมมันมีโมหะโทสะมันแรงเพราะฉะนั้น มันก็มีทางที่จะไปคติไม่ดี นะมากกว่ามันไม่มีจุดอันนั้นเป็นเพียงยึดถือไว้เท่านั้นเองมันไม่ได้มีเป็นตัวเครื่องกำหนดอะไรได้ พอจะเห็นนะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะว่าหรือจะเอาซะก่อน
ก็อย่างนี้เขาถึงให้แบบเวลาคนที่จะถูกประหารชีวิตเขาถึงให้พระเข้ามาเทศน์เพื่อให้จิตสงบเพื่อที่ว่าจะได้
ครับ
งวดหน้าถ้าเผื่อมีโอกาสได้เกิดใหม่ อาจจะได้ทำดีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ก็มุ่งเพื่อให้ตายอย่างดีที่สุดอ่ะก็มุ่งที่นั่นมากกว่าคือหมายความจิตตอนนั้นมันมีโอกาสจะหวาดกลัวอาจจะว้าวุ่นกังวลอะไรอะไรคิดมากใช่ไหมฟุ้งซ่านเพราะ